ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพรสงค์ ชวนชมพระ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ทุกคนเลยนะครับที่ ชม พระพรสงค์ วันนี้ก็เป็นวันหยุดแล้วนะ พักผ่อนหย่อนใจนะครับ จิตใจสบายๆนะครับ เราไม่ได้ไปไหนกันก็วันศุกร์สัปดาห์เขาเรียกว่า วันเสาร์วันนี้วันเสาร์นะ ไม่ได้ไปไหนก็อยู่บ้านนะ หาอะไรมาจัดกินกันในครอบครัว ของเรานะครับ วันนี้พรสงค์ จัดพระให้ชมกันขอบคุณมากนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับ 0860183726 ครับบางคนก็ นะ คุยกันดีสนุกสนานดีนะ ก็ คงจะฝึกถ่ายเขาเนี่ยนะดูเอาที่เนี่ย ครับ ได้อยู่นะพระ เห็นแล้วก็ ทำให้ชื่นตาชื่นใจนะครับ พรสงค์ก็มีแต่ พระเนี่ยนะครับ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ พุทธ ถวายพระสงฆ์จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้พบพระสิอาน ในอนาคตการนี้เถิดสาธุก็ หยุดไปเมื่อวาน วันก่อนเนาะ ก็ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วขอบคุณเจ้าของ พี่เสน่ห์นะครับ FC ผู้ใจบุญนะให้โทรศัพท์ซื้อตังค์ซื้อโทรศัพท์มาถ่ายใหม่ ชัดไม่ชัดก็ไม่เป็นไรแล้วครับเพื่อนกติมามั่งติงมามั่งอะไรก็ว่ากันไปเถอะเรื่อง ของท่านนะ แต่เรื่องของผมก็เสนอพระให้ชมกัน มาวันนี้ก็พี่น้องได้เดินทางมาจากกรุงเทพมามหานคร จะมาหาพรสงค์อาว่ากันเถอะนะ มาเถอะครับมาดูพระ ช่วยกันนะครับ ได้ตังค์บ้างทำบุญบ้างนะ ใส่บาตรบ้าง จะมีอะไรนะครับ เป้าหมายของผมก็คือนี่แหละเคยพูดกับได้หลายท่านไว้นะว่า จะขอถ่าย เพื่อเป็นค่าอาหารสุนัขจรจัดเผอิญ ไม่เนี่ยปีกว่าๆเนี่ยมีการสร้าง นะ ดูหน้าดูหลังมีสร้างไอ้เนี่ยสมเด็จพุทธจารย์โต ข้างบ้านผมนะ ผมก็เลยต้องช่วยเขาสร้างสมเด็จโตพรหมรังสี วัดบางหลวงหัวป่า สาขาวัดระฆังสองนะครับ หน้าตักกว้าง17 เมตร นะ ยาว25 เมตรนะ องค์แรกผ่านไปนะครับ ดูองค์ที่สอง นะ เขาก็ เนี่ยแหละสร้างขึ้นแล้วก็ยังมีหอกองหอระฆัง มีโบสถ์มีศาลา มีได้หลายอย่างอ่ะ พรสงฆ์ก็ต้องไปช่วยเขา นะ กุฏิ48 ห้องนะก็ได้ไปช่วยเขาแล้วนะ แล้วก็มีโบสถ์มีศาลามีหอระฆัง หอกอง รวบรวมเงินไปช่วยนะทอดกฐินเดี๋ยวปีนี้ทอดกฐินก็ออกพรรษาแล้วจะเป็นวันที่เท่าไหร่ที่10และที่เท่าไหร่เนี่ย แล้วก็รวบเงินไป ถวายพุทธจารย์ ถวายผู้ช่วยเจ้าวาดวัดระฆังโฆสิตาราม2นะ องค์ที่2นะ โอ้โหจริงๆพระองค์นี้เนื้อสวยงาม นะเส้นวาสนาขึ้น ฐานใต้ศาลใต้ฐานดูดีด้วยนะ ปึ๊กเลยนะเอ้า ครับก็ขอบพระคุณมากนะครับที่ท่าน เป็นแรงเชียร์แรงใจกันมาโดยตลอด แน่เนี่ยผ่านไปแล้ว ดูข้างหน้าแล้วดูข้างหลังด้วยนะดูข้างหลังหน่อย ว่าแล้วครับ ตั้งหยิบขึ้นมาถ่าย แล้วแต่ เจออัลบั้มไหนสวยก็งัดกันมาแหละ ก็มี เพื่อนๆถามว่า พระอย่างโน้นอย่างนี้มีเยอะแยะไหมก็พอมีแล้วครับ มีหลายอย่าง หลายองค์ เมื่อวานผมถ่ายรูปหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน มาให้พี่ๆก็ดูนะ หลวงพ่อเดิมไปเจอหลวงพ่อเดิมอยู่4 องค์ สวยดีเหมือนกันนางพ่อเดิมวัดหนองโพ ถามว่าเรา เก็บไว้นะครับนานแล้ว ก็ดูดีเหมือนกันนะ หน้าตาเขาหลวงพ่อเดิมเนี่ยแหมไม่เบาเลย พระรูปหล่อจริงๆอะนะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ย บอกตรงเลยนะ แพงมากนะหายากด้วยนะแต่แท้ๆนะสวยๆนะไม่ค่อยมีหรอกครับ เนี่ย เนื้อดีๆโอ้โหหลวงพ่อเงินเขาชั้นหนึ่งนะ รองลงมาก็เป็นหลวงพ่อ อะไรอ่ะ พ่อเดิมนี่แหละวัดหนองโพเนี่ยสุดยอดเลยนะพระยุคเก่าๆนะ2,400 ฝ่า นะแล้วก็มีอะไรอ่ะ2,400 กว่านี่แหละหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อ เงินเนี่ยหลวงปู่สุขเนี่ยโอ้โหพระพวกนี้นะไม่ต้องพูดถึง บอกว่าเจ้าพระคุณเอ้ยนะ ใครมีไว้ก็ถือว่าสุดยอด ดูอันนะครับ อันนี้หลังกาบหมากนะ สวยงามดีเหมือนกัน ดู วางไว้ตรงนี้เดี๋ยวใครชอบก็ทักมา ครับ สะสมบุญกันตลอดโอ้โหผมไปเที่ยวงานวัดทวีกาละนั่น เขามี10 วัน 10ก็มีจัดงานหน้านี้ก็น่าเสี่ยงหน่อยนะ แต่วัดทวีแปลกนะ หลังจากเวียนเทียน ฝนตกแถวๆนี้แต่วัดทวีฝนไม่ตกเป็นบุญของวัดแท้ๆนะ คืนนี้จะย่องไปอีกสักคืน ไปเป็นอะไรอะ ไปช่วยวัดแหละสอยดาวมั่งพิธีกรมั่งโฆษกมั่งนะเขาช่วยแล้วก็ว่ากันไปเถอะนะ เรามีหน้าที่ช่วยเหลือทั้งวัด จัดมาเนี่ยวัดที่ พระที่ได้สะสมมานี่แหละก็ได้มาจากหลวงพ่อนี่แหละท่านเมตตา อุปถัมภ์ค้ำจุนเราเนี่ย ก็ต้องไปดูแล เขาจะบอกวัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยนะ บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย วัดกับบ้านผัดกันช่วยอำนวยชัยนะ ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางนะเขาว่างั้นนะ จริงเท็จก็ไม่รู้นะ จะจริงนะเอานี่ผมถ่ายนะโอ้โหกล้องโทรศัพท์ตัวใหม่เขา ซื้อมาให้เนี่ย เม็ดแร่เม็ดแดงขึ้นเห็นชัดเจนเลยนะ ไม่ต้องไปไล่กันละอ้าว ถ่ายผิดถ่ายถูกก็จะว่าผมเลยนะครับผม ไม่ค่อยจะเก่งแล้วเรื่องเนี้ย อ้าวองค์ที่4องค์ที่5เนี่ยขึ้นมาแล้วนะ เศษวัสนาขึ้นตึ๊บเลยนะองค์นี้นะ ครับ เราก็ต้องยอมรับว่าตัวเราไม่เก่งนะ ใครเก่งเขาก็เก่งไปเถอะเราก็ได้แค่นี้ก็บุญแล้วพี่เอ้ยน้องเอ้ยเพื่อนเอ้ย จะตีจะชมจะด่าจะว่าไงก็ว่าไป ไม่ถือไม่โกรธกันแล้วครับนะบางครั้ง เพราะเราไม่เป็นอย่างที่เขาว่าจริง เนี่ยมันก็ทำสบายใจได้ โบราณก็บอกโกรธคือโง่โมโหคือบ้าเอาว่ากันไป <laughs> นะอย่าไปโกรธมันอย่าไปโมโหมันนะอย่าบ้าเนี่ย และอย่าไปอิจฉาคนใช้ได้เนี่ย อิจฉาคนเนี่ย คนนั้นเป็นคนไม่ดีละจิตไม่ดีละอิจฉาเขาเขาได้ดีบ้างก็ นะ ทำอะไรเขาทำดีๆหมดเรานี่ทำไม่ดีแต่ว่าติเขาอย่างเดียวอิจฉาเขาอย่างโอ้ใช้ไม่ได้ วางตรงนะพรสงฆ์ไม่คบคนแบบนี้ พรสงฆ์ก็จะคบคนที่ มีจิตใจดีเมตตาอดอ้อมอารีช่วยเหลือกัน ดูแลกันบ้านใกล้เรือนเคียง นะช่วยเหลือมีน้ำจิตมีน้ำใจ นะ น้ำบ่อน้ำคลองไปลองน้ำใจพรสงฆ์ชอบแบบคนแบบนี้ นะบอกก่อนเลยนะตัวเองก็ไม่จะดีอะไรกับเขาหรอกแต่ว่านิสัยใจคอจะเป็นแบบนี้นะ คบกันได้คุยกันได้เยอะแยะ มากมายนะ นี่ข้างหลังนะองค์ที่5นะ แต่ทักทายกันมาอยู่นะทุกวันเนี่ย คุยกันทุกก่อนจะนอนก็มี FC มาไลน์มาคุยกันแล้ว พี่ประสงค์เป็นไงอะไรคุยกันไปไหนมาก็เล่าให้ฟัง ก็สนุกสนานดีอ่ะนะมีเพื่อนคุย ดีแบบมีเพื่อนคุยดีนะ ดีกว่าเพื่อนที่ ว่าเรา ว่าแล้วก็ว่าไปเถอะนะ เยอะ โบราณก็บอกอะไรคนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อเอ้ยเรามาคิดดู ผืนหนังเนี่ยมันนิดเดียวเนี่ยตัวเราเนี่ยผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อถ้าจะจริงอ่ะโอ้ยว่าไปเถอะนะ สาธุสาธุไป เนี่ยพระท่านบอกมาโยม เคยมาเข้าขวัญ พระนะพุทธรูปปาง ประธานปางห้ามญาติ4 องค์ เป็นพระเก่าโบราณสมัยอยุธยานู้นสาธุนี่ยังมาอยู่ที่นี่องค์เลย นะ พรสงฆ์ก็ไปนึกยังไงหลับก็ไปขวัญโยม พรสงฆ์เสียงดังโยมพรสงฆ์อ้าว ยังไงนะใครนะมาพูดเนี่ย พระสงฆ์ก็ไม่มีห่มเหลืองก็ไม่มีอาตมา ไปยังไงวะเนี่ยมายืนอยู่เนี่ยมัน พระยืนอยู่4 องค์อยู่ในโบสถ์เก่า โยมพรสงฆ์ นะ ช่วยเหลือเขาสารพัด ไอ้ที่เขาไม่ตอบบุญคุณ ไม่เห็นคุณงามความดีเราก็จะไปยุ่งกับเขาโยม ไอ้ที่จะช่วยเขาเขาจะช่วยเรามีเยอะแยะไปนะพระต้องว่างั้นนะเชื่อเท็จจริงไม่รู้นี่พรสงฆ์ไม่เคยโกหกใคร เราเรื่องจริง เอ๊ะพระมาเตือนนะวันนี้เฮ้ย เอาสิเอาองค์ที่6ผ่านไปแล้วแป๊บเดียว หลวงพ่อมาเตือนนะดิ โอ้ยช่วยคนนั้นช่วยคนนี้มีน้ำใจดูแล บางครั้ง ไอ้คนที่เราช่วยเหลือเขาเนี่ยเขาไม่ตอบสนองเราก็อย่าไปช่วยเหลือนะเพื่อนนะ ทำไปก็เท่านั้นนะ เอาข้าวไป คุกให้หมากินข้าวคุกไข่หมากินดีกว่าเนี่ยอย่างพลสงฆ์เลี้ยงหมาอยู่400-500 ตัวเนี่ย นะ จับหัวเล่นได้หมด เจอมันยังกระดิกหางเลยอ่ะแต่คนเนี่ยโอ้ หลวงพ่อมาเตือนผมนะผมก็เลยไม่กี่วันมาเข้าขวัญผม โยมพรสงฆ์ เหนื่อยมากก็นะ อย่าไปช่วยเขาเลยอย่าไปดูแลมาก มันไม่ช่วยมันไม่ตอบสนองเราเราพูดดีมันพูดร้ายเราให้มันกินมันว่าเราอีก หลวงพ่อมาเตือนพระยังมาเตือนพระพุทธรูปนะ เอาสิ เท็จจริงไม่รู้ไม่มีการโกหกใครพูดไป แล้วถอนคำพูดไม่ได้ฮะ เพราะฉะนั้นจะต้องขอบคุณพระพุทธรูป4 องค์เป็นพระปางห้ามญาติ เข้ามาหาเลย แต่องค์นี้สวยมากนะเกศรู้ซุ้มเนื้อขาวแก่ง หนึกนุ่มนะ แถมยังมีผงวิเศษขึ้น พลึบแถมยังมีเส้นวาสนาวิ่งตรงชิวอ้าวนี่ พระดี มีพระสวยพระงามรวยไม่เลิกอะไรใครมันว่ายังไงวะวันนั้น FC มีพระสวยพระงามเอ้ยมีพระสวยพระดีเอ้ยไม่ใช่ มีพระสวยงามเอ้ย มีพระสวยรวยไม่เลิกอ้าว องค์นี้มีลักด้วยเขาถอดลักออกไปนะ องค์ที่เท่าไหร่เอ่ย7แล้วมั้ง เอา8เอาให้ดูฐานแซมทั้งองค์ เดี๋ยวจะมีตบท้ายด้วยปกโพอ้าวนี่พรสงฆ์ เอาจะมีผู้ใหญ่ใจดีเดินทางมาจากไหนไม่รู้กรุงเทพพระมหานครมึงเขาว่าวันนี้ จะเที่ยวมาหาพรสงฆ์ เมื่อวานเขาโทรมาฉันก็ไปเลี้ยงหมาบอกกง นู่นเนี่ยอยู่กับหมาโน่น400-500 ตัว ฉีดยามั่งไอ้ตัวนั้นโดนรถทางไหนเหยียบแหมกระดูกโผล่เลย เอาน้ำมันเลียงผาไปทาให้ฉีดยามันค่อยมันชั่วกินข้าวได้อยู่นะ ไม่ตายเอ้า ว่าไป แวบไปยังไงรถเจ้าพนักงานเขาทับให้สิ หมายังโดนเลยเห็นไหม เราก็มีหน้าที่ดูแล พอมันเห็นเรามันก็ดีใจหมานะทุกตัวนะ ไม่เหมือนคนเรานะเห็นแล้วบางทีไม่รู้จักเราก็มี ให้ไปทุกสิ่งทุกอย่างนะ เพลงก็ร้องว่าพี่ คนนี้นั่นมีแต่ให้แต่มาไอ้ขาคนมันไปเปลี่ยนเนื้อทั้งหมดวะ พี่วันนี้นั้นเอาแต่ได้มันเป็นอย่างนั้นไปหมดแล้วเอ้าไม่ว่ากัน หยอกล้อกันนะสนุกสนานเอาไปคิดเอาเถอะจริงไม่จริงก็ว่าไป ครับวันนี้พรสงฆ์ นะครับขึ้นมาก็ สนุกสนานดีนะ อารมณ์ดีบ้างนะให้คำธรรมะมั่งนะครับ เช้าขึ้นมาทำบุญตักบาตรทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้พบพระศรีอานในอนาคตการนี้เถิด ทำบุญตักบาตรเสร็จก็นู่นไปนู่น นะ กรวดน้ำแผ่เมตตาไปนะ เจ้ากรรมนายเวรจะได้หมดกันไป ชาตินี้ชาติหน้าชาติไหนนะ ขอกันไปนะ ทุกชาติทุกชาติ องค์ที่8แล้วนะเนี่ยครับ องค์ที่9ปกโพอ้าวนี่โพนี้สวยดีนะ เส้นวาสนาขึ้นตึมเหมือนกันเป็นโพใหญ่ เนื้อเหลืองผมไม่ได้ปรุงแต่งอะไรแล้วครับได้โทรศัพท์มาใหม่ เขาซื้อให้มาก็จับขึ้นมาถ่ายก็นี่แหละสภาพเดียวเนี่ย พระมายังไงไปอย่างนั้นเลยนะเนื้อเหลือดีไม่ดีก็ว่ากันไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับคุณพี่เสน่ห์ซื้อโทรศัพท์ให้ตังค์มาซื้อโทรศัพท์ พี่สมนึกเขาก็จะช่วยเขาบอกเดี๋ยวจะช่วยอีก 3,000 เครื่องนี้ 18,000 นะว่างั้น คนซื้อก็บอกซื้อมาให้ 18,000 นะว่า เอาว่าก็ตังค์ให้เขาไปแล้วจบเรื่องไป โอนตังเข้าบัญชีมา ครับก็เนี่ย ถามมาอีกผมก็ยังไม่ได้ตอบเลยพระ มีกี่ตลับโอ้ พระสมเด็จหลายอยู่ตลับอยู่นะประมาณ300-400 ตลับมั้งเมื่อวานนั่งคัดจะปวดหัว แต่พระรูปหล่อก็พอมีบ้างเนี่ย ผสมผสานพระเนื้อชาวบ้านพระอะไรต่ออะไร ไม่ถึง500ตลับหรอก400 ฝาตลับเอา มีพระสุงกอนางพญาผงสุพรรณรอดมหาวันใครเขาจะมาหาผมอีกไม่รู้เขาจะมาเอาพระนางพญา ผมก็บอกมาดูสิเข้ามาดูนะ จะไปยากอะไร แบ่งปันนะน้ำบ่อน้ำคลองเป็นรองน้ำใจมาแล้วต้องได้ไปหมด นะ จะขอดูยังไงผมก็ให้ดูนะ เนี่ยบอกโกงให้ดูทุกคนแหละ เพราะเขาจะได้บูชาเรา ให้บูชาแล้วจะไปห่วงทำไมนะ พวกเรา จะได้ไปบูชากันปกปักรักษาอ้าว ปกโพนะองค์นี้นะข้างหลังอ้าวผ่านไป ปกโพ องค์สุดท้ายเอาพิมพ์ใหญ่ นิยมเลยก็แล้วกันโอ้โหวันนี้จัด ธรรมดาองค์นี้จะให้ไว้ข้างหน้าท่านเนี่ย เอาไม่เป็นไรไว้ข้างหลังเลยเนี่ย ครับขอวันนี้ท่านโชคดีมีความสุขคิดอะไรสมความบุญมาตรปรารถนา ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครให้ร่ำให้รวยนะครับวันหยุดพักผ่อนนะหลังเข้าพรรษามา 2-3 วันก็ยังมีคนมาซื้อของทำบุญใส่บาตรกันนะเข้าพรรษามาเช้าก็มาซื้อเทียนซื้อผ้าซื้อเครื่องบาตรผ้าไตรไปถวายวัดอ้าวก็ถือว่ายังดีนะยังมีเขาบอกวันเข้าพรรษาไม่หยุดเขาหยุดงานเสาร์อาทิตย์อ้าว โชคดีมีความสุขมากๆนะครับ ร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับ คิดอะไรสมความมุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินในแดงมากองคิดทองก็ให้ร่ำให้รวย พระอรหันต์ในบ้านพระพ่อพระแม่ น้ำบ่อน้ำคลองเป็นรองน้ำใจน้ำใจเป็นยากายสิทธิ์เนี่ยมีให้กันนะครับ มีมากก็ให้มากมีน้อยก็ให้น้อย นะไม่มีแล้วก็ไม่แบ่งปันนะช่วยเหลือกัน งานวันพ่อผ่านมาแล้วนะ เข้าพรรษาผ่านมาแล้วจะไปวันแม่อีกแล้ว12 สิงหาเนี่ยเขาติดธงชาติ พลึบอีกแล้วเปลี่ยนสีอีกแล้วนะ สีเหลืองมาเป็นสีน้ำเงินอีกแล้วไอ้สีฟ้าและสีน้ำเงินอ่ะ นี่แหละนะ มันมีเสน่ห์นะประเทศไทยเนี่ยไปเรื่อยๆ งานไม่เคยขาดฝรั่งมังค่าคนต่างชาติมาอู้เอาอีกแล้วเนี่ย เปลี่ยนกันบ่อยเลยก็ถือว่าดีมากนะ มีความสุขมากๆนะครับเราก็ได้ทำบุญแต่วันแม่พรสงฆ์จะหยุดหรือเปล่าวันนั้นโดนข้าวมันไก่ไป500 กล่องและแถมยังทำบุญตักบาตรถวายเทียนไปด้วยนะช่วงเข้าพรรษานี่วันแม่เนี่ยฝนฟ้าจะตกเอ้ย จะเอาไงกันเดี๋ยวปรึกษาคณะเพื่อนๆก่อน อ้าวโชคดีมีเงินใช้ร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับ มีความสุขมากๆนะครับขอให้เป็นที่รักของคนใกล้เคียงอย่าลืมดู พระอรหันต์พระในบ้านนะอย่าลืมดู คนใกล้เคียงด้วยขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม นะครับสวัสดีครับ